คุณมีแอปเป๋าตังหรือเปล่า ในแอปเนี่ยยืมเงินได้ด้วยนะ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง วัน โอนเงินเข้าบัญชีได้ทันที ไม่ต้องค้ำประกัน สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนั่นเองนะครับ สามารถสมัครผ่านแอปเป๋าตังหรือแอปกรุงศรี Next ก็ได้นะครับ ไม่มีช่องทางอื่นแล้วนะ มีแค่สองช่องทางนะครับ และถ้าเกิดใครไปสมัครผ่าน ไลน์ Facebook ข้อความใดๆนะครับ หรือว่าเจอโฆษณามาให้สมัครไปผ่าน ไลน์ เนี่ยมิจฉาชีพนะครับนะ ก็ แก้ไม่ถูกนึกไม่ออกกดดูที่คำถามที่พบบ่อย หรือว่าเจอมิจฉาชีพแล้วทำไงดีก็ได้นะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับจุดที่ต้องรู้นะ ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะต้องเปิดบัญชีกรุงไทยก่อนถึงจะสมัครได้นะครับสำหรับรายละเอียดของสินเชื่อนะ เป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชีทั้งก้อนนะ หลังจากที่คุณอนุมัติแล้ว และเริ่มคิดดอกเบี้ยทันที จ่ายหนี้ชำระทุกเดือนนะครับ จนกว่าจะครบ จ่ายหมดจบอยากจะกู้ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง วันสำหรับลูกค้าที่ส่งเอกสาร และธนาคารตรวจรับเอกสารเรียบร้อยภายในเวลา สี่โมงเย็น วงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท หรือ ห้า เท่าของรายได้ ผ่อนชำระได้ตั้งแต่ สิบสอง เดือน หกสิบ เดือน นี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการผ่อนชำระนานแค่ไหนนะ ส่วนตัวผมแอบแนะนำนิดนึงนะครับ คุณชำระนานแต่คุณโปะได้นะครับนะ บางทีการที่เราแบบเลือกให้ผ่อนนานกว่าหน่อยนึง แต่ว่าเราลดภาระรายจ่ายต่อเดือนได้พอสมควร และเราเลือกที่จะโปะทีหลังเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับสำหรับใครสงสัยเรื่องวงเงินสินเชื่อนี้คือยังไง การผ่อนดอกเบี้ยคิดยังไงเนี่ย คุณสามารถกดดูได้ที่คำถามที่พบบ่อยได้เลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และสินเชื่อในระบบเนี่ยแทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายก่อน ไม่ต้องโอนเงินก่อน ไม่ต้องวางเงินก่อนนะครับ ไม่ต้องโอนเข้าชื่อบัญชีใครก็ไม่รู้ด้วย มันต้องเป็นชื่อบัญชีธนาคารเท่านั้น และคุณจะไม่โดนข่มขู่โดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้คุณเจอเนี่ยแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เอาชื่อสินเชื่อมาแอบอ้าง และทำให้คุณกลัวเพื่อที่คุณโอนเงินให้เขานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ กดดูที่คำถามที่พบบ่อย หรือว่ากู้ผ่านไลน์เจอมิจฉาชีพทำยังไงดี มีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ช่วยคุณได้แน่นอน กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณสมบัตินะครับ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ พนักงานประจำรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป เอกสารประกอบการสมัครนะครับ ก็จะมี Book Statement ย้อนหลัง สาม เดือน สลิปเงินเดือนล่าสุด หนึ่ง เดือนที่ระบุหน่วยงานด้วยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอปกรุงไทย Next หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 Facebook ไลน์ อีเมล ก็มีครบหมดเลยนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะ สินเชื่อของจริงเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินก่อน ไม่ต้องโอนเงินก่อนเลยนะครับ จนกู้ผ่านนะ ถึงคุณกู้ไม่ผ่านนะครับ คุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้นเลยนะ จำไว้เลยนะครับ สำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านหรือว่าเงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน เนี่ย ก็จะไม่สามารถสมัครกรุงไทยใจป้ำได้นะครับ ก็ขอแนะนำสินเชื่อตัวอื่นแทนแล้วกันนะ เนี่ยลองเปิดลิงก์ problemmoney dot com slash all loan เลยก็ได้นะครับ ก็จะมีสินเชื่อเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ตามที่เห็นเลย ก็ที่แนะนำก็จะมีเนี่ยสินเชื่อของ Permis รายได้เริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเนี่ยทำงานแค่เดือนเดียวสมัครได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้สลิปเงินเดือนด้วยนะ แต่ใครรับเงินสดเนี่ยสมัครได้ด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าดีตัวหนึ่งเลยนะครับ คนผ่านค่อนข้างจะเยอะในช่องผมนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเงินหมุนเวียนในธนาคารนะครับ มีสลิปก็ได้ ไม่มีสลิปก็ได้นะ ผมแนะนำให้สมัคร Pay Next หรือ Extra ใน True Money นะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือนนะ แล้วก็รบกวนนิดนึงนะครับ ฝากพิมพ์ เอ เอส ซี ศูนย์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 หนึ่ง ตรงผู้อ้างอิงหน้าอาชีพก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับนะ ที ที บี Flash เป็นบัตรกดเงินสดของธนาคาร ที ที บี นะ รายได้ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถสมัครได้แล้ว และมีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยไปดูได้เลยนะครับที่ problem money dot com slash all loan ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ และส่วนใหญ่นะสินเชื่อทั้งหมดที่สมัครผ่านลิงก์ผมเนี่ย มักจะเป็นการลงทะเบียนในเว็บไซต์ และจะมีคนเนี่ยกิ้งก้างติดต่อกลับมาหาเรานะครับ พอคุยกันเสร็จปั๊บ ถ้าเราผ่านเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเขาอ่ะจะส่งคนมารับเอกสาร หรือว่ามาดูอะไรบางอย่างกับเราอีกทีนึง เออ แล้วถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยก็รออนุมัติได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปธนาคารนะ ส่วนใหญ่ไม่ต้องไปธนาคารนะครับนะ ไม่มีการคุยผ่านไลน์ไม่มีการโอนเงินก่อนโดยเด็ดขาดนะครับจำไว้เลยนะนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนะครับ สามารถสมัครได้ในแอปเป๋าตังหรือว่ากรุงไทยเน็กก็ได้นะ